กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ ยังอยู่ที่กระบี่อยู่นะฮะ วันนี้ผมมาอยู่ที่ที่พักหน้าที่พักนะครับ ชื่อว่าตรีชวารีสอร์ทนะฮะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ด้านหลังนี้ ตรีชวารีสอร์ท อันนี้จะเป็นอยู่บริเวณ หาดวานนะครับ หาดวาน จะไม่ใช่หัวหินนะฮะ จะห่างจากหัวหินออกมานะครับ คราวนี้เนี่ย ที่พักตรงนี้เราจะมาให้ดูให้มาชมกันนะครับ ก็คือ บริเวณนี้จะเริ่มจากบริเวณหน้าที่จอดรถเลยนะครับ ที่จอดรถตรงนี้เขาจะจอดได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะสำหรับบริเวณด้านหน้าประมาณ 8 คันนะครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเห็นไหมฮะฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะได้ประมาณสัก4 คัน ตรงข้ามก็จอดได้นะฮะที่พักเขาบอกว่าจอดได้นะฮะ ก็คือที่พัก ที่จอดของที่พักจะประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวผมให้ดูชื่ออีกทีนี่นะครับ ตรีชวารีสอร์ท เดี๋ยวพาไปชมด้านในนะครับ จะใกล้เซเว่นไม่ใกล้สักทีเดียวประมาณ1 กิโลอ่ะผมว่าก็ไม่ใกล้หรอก เดินไปทางนู้นนะครับประมาณ1 กิโลเซเว่นขับรถไปดีกว่านะครับ เดินผมว่าไกลไป เดี๋ยวดูด้านในนะฮะ อันนี้จะเป็นบริเวณด้านในนะครับ อันนี้จะเป็นบริเวณล็อบบี้นะฮะล็อบบี้ แต่ที่นี่ผมว่าห้องน้ำเขาเยอะดีนะฮะ เนี่ยอันนี้ห้องน้ำด้านหน้า ห้องน้ำเขามีหลายจุด นี่เลยนะฮะนี่ผมเดินเข้ามาด้านในเลยนะครับ ห้องจะมีฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ ก็คือฝั่งซ้ายเนี่ย จะเป็นห้องใหญ่ จะมีประมาณ3ห้องนะเป็นห้องใหญ่ เดี๋ยวผมให้ดูคร่าวๆนะฮะ ไม่รู้จะเห็นข้างในชัดกันหรือเปล่านะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้นะอันนี้ประมาณห้องหนึ่ง แล้วก็ฝั่งขวาจะเป็นสไตล์อาคารเป็นตึกนะครับ นี่นะฮะ ของผมมันจะอยู่ห้องฝั่งอาคารนะครับ เพราะฝั่งนี้ผมถามดูรู้สึกจะ 3,000 เท่าไหร่ 3,000 ขึ้นนะผมไม่แน่ใจ แต่ว่าของผมเนี่ยที่จองมาเนี่ยมันตกประมาณรวมอาหารเช้าเนี่ย1,900ถ้าไม่รวมก็ลดไป300นะฮะ เดี๋ยวลองขึ้นไปชมด้านบนดูนะฮะ อันนี้ผมขึ้นมาที่ชั้นบนนะครับมาที่ชั้นบนนะฮะ อันนี้คือชั้น2แต่ห้องผมอยู่ข้างล่างนะแต่ว่าเดี๋ยวผมให้มาดูข้างบนกัน เดี๋ยวสัก ตรงนี้ก็คือยังอยู่ชั้น2นะครับชั้น3เห็นเขาว่ามันเป็นห้องประชุมหรือสักอย่าง ไม่ใช่ห้องพัก ชั้น2เนี่ย2ห้องนี้ จะเป็นห้องใหญ่แล้วก็ด้านหลังจะมีสระน้ำนะครับ จะมีสระน้ำของห้องเองเลยนะฮะส่วนตัวเลย อันนี้เดี๋ยวผมลงไปด้านล่างนะครับ อันนี้ผมลงมาข้างล่างแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนบริเวณอาหารเช้านะครับตรงนี้เป็นส่วนบริเวณอาหารเช้า7 โมงถึง 10 โมงนะครับอาหารเช้า บริเวณตรงนี้ อันนี้สระน้ำนะครับสระน้ำ บริเวณสระน้ำก็จะมี จุดล้างตัวนะครับจุดล้างตัว แล้วก็มุมตรงนู้นเป็นห้องน้ำนะครับมุมในนู้นเป็นห้องน้ำนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นริมหาดเดินทะลุมาเรื่อยๆนะฮะออกมาหลังด้านหลังเป็นริมหาด มีจุดล้างเท้าด้วยนะครับตรงนู้นเป็นจุดล้างเท้านะฮะ แต่คือหาดตรงนี้มันจะเป็นแบบ มันจะไม่ได้มีทรายอะไรเยอะแยะนะมันหาดมันก็แบบเป็นแค่ติดทะเลเฉยๆอ่ะมันหาดมันก็ไม่ได้ว่าจะสวยงามหรือว่ากว้างขวางนะฮะเดี๋ยวผมให้ชมดู ก็คือจะประมาณนี้ มีบันไดลงอยู่นะครับ ผมไม่รู้ตอนนี้น้ำลงหรือเปล่าหรือน้ำขึ้นเนี่ยน่าจะน้ำลง นี่ผมหันกลับไปที่ที่พักก็คือจะเป็นอย่างนี้นี่ครับเดินทะลุมาเรื่อยๆนะฮะ ด้านบนนั้นเห็นไหมฮะด้านบนนั้นจะเป็นสระของห้องที่ผมให้ดูเมื่อสักครู่จะมีสระฝั่งซ้ายฝั่งขวา แบ่งกันมี2ห้องที่เป็นแบบสระส่วนตัว ราคาก็ไม่แน่ใจมัน 2-3 พัน 3,000นะรู้สึกจะ 3,000 เท่าไหร่ผมไม่แน่ใจ ต่อคืนนะฮะต่อคืน ลองเช็คดูนะฮะทางแอปทางอะไรลองเช็คกันดูนะฮะ ตรีชวารีสอร์ทนะครับ ประจวบนะครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ อันนี้เดี๋ยวเข้าไปชม ห้องพักกันนะครับผม ที่ผมพัก นี่ผมมาบริเวณห้องพักที่ผมจองไว้เดี๋ยวให้ดูจากด้านหน้าก่อนนะฮะ มันติดสระเลยเนี่ยครับ นี่เห็นไหมฮะติดกับสระเมื่อสักครู่ที่ผมเดินติดกันเลยแค่อ้อมมานิดเดียว มีที่นั่งด้านหน้านะครับแล้วก็ เข้าไปกันเลยนะฮะ นี่เข้ามาด้านในนะครับ เดี๋ยวแพลนดูไปในห้องนะฮะ ห้องค่อนข้างกว้างนะครับ แอร์เย็นสบายเป็นระบบคีย์การ์ด ระบบไฟนะฮะ แต่ว่าถ้าจะล็อกห้อง ใช้เป็นกุญแจ ส่วนทีวีเป็นกล่อง PSI ผมมองว่ามันเก่าแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นี่ที่นอนนะครับ ตรงนั้นก็บริเวณโต๊ะเครื่องแป้งนะฮะ เดี๋ยวเราดูห้องน้ำเดี๋ยวสักครู่นะ อันนี้ก็จะมี จุดนี้จะเป็นตู้เย็น แล้วก็ มีที่แขวนเสื้อ ขนมน้ำกาแฟนะครับ แต่ว่าพวก ขนมจะมีราคาอยู่นะครับ จะคิดเงินนะครับ พวกขนมน้ำ จะมีฟรีรู้สึกเป็น น้ำเปล่าหรือเปล่าเดี๋ยวนะ มีแค่น้ำเปล่านี้นะครับที่ฟรีนะฮะ น้ำเปล่าของเขาฮะ ที่ฟรีให้2ขวด เดี๋ยวดู ห้องน้ำนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณห้องน้ำ ตรงนี้ เป็นตู้ service พวกท่อน้ำเขานะ ไม่เกี่ยวกันนะฮะ ตอนแรกผมก็นึกว่ามาอาบน้ำในนี้ เปิดมันก็ตกใจ เป็นกำแพง ส่วนบริเวณนี้ก็เหมือนว่าเขาไว้ให้ล้างซักผ้าหรือเปล่าไม่แน่ใจครับช่องนี้ นี่นะครับ ก็คือมีไดร์เป่าผมให้นะครับ แต่ว่าก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แชมพูยาสระผมอะไรมีให้นะครับ น้ำร้อนมีนะครับ น้ำร้อนน้ำเย็นอะไรมี ปรับได้นะครับผม แต่ตรงก๊อกไม่มีน้ำร้อนน้ำเย็นนะฮะ ตรงก๊อกเป็นน้ำธรรมดา นี่ก็คือจะเป็น ทั้งหมดแล้ว อันนี้เป็นทั้งหมด ของห้องที่ผมอยู่นะครับ นี่ก็กลับมาสู่ด้านหน้า โดยรวมคร่าวๆก็จะเนี่ยฮะประมาณนี้ที่ผมพักอยู่ ในราคา 1,950 บาท นะครับ ท่านใด อยากจะมา พักมาเที่ยวก็ลองดูนะครับผม ผมว่ามันก็ดู ออกแนวแบบ ยังไงดีแบบ เงียบสงบนะแนวเงียบสงบ ก็กำลังดีฮะแอร์เย็นห้องดีนะครับห้องดีหมดเลย มีแค่ ผมมองแค่เรื่องที่จอดรถกับ ไอ้กล่อง PSI อ่ะผมว่ามันไม่ชัดแล้วมันมีแต่ขายของ ไม่ <laughs> ค่อยมีอะไรดู โดยรวมคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับผมยังไงฝากกดติดตามกด Subscribe กดถูกใจอะไรไว้ด้วยนะฮะหรือว่าใครจะคอมเมนต์อะไรก็เชิญได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ